สวัสดีครับนักศึกษานะครับรายวิชาการหาข้อมูลตลาดนะครับ ผู้บรรยายนะครับอาจารย์กิตติพงษ์ สว่างลาภนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการบรรยายหน่วยที่5นะครับในเรื่องของการประมวลผลข้อมูล นะ ในเรื่องของความหมายของการประมวลผลข้อมูลก็คือเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลนะครับโดยมีภาษาหมายนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลนะครับสุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็นำข้อมูลเองเป็นข้อมูลสารสนเทศนะครับ เพื่อนำไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจ การตรวจสอบข้อมูลเองข้อมูลที่รับนะครับในการรวบรวมมาจากต่างๆก็จะเป็นข้อมูลดิบซึ่งผ่านการกระบวนการจัดการข้อมูลเพื่อนำมานะครับเพื่อใช้ในการถูกต้องตรงต่อความต้องการนะครับ โดยขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องคือ edit นะครับก็คือการตรวจสอบนะครับในเรื่องของตัวข้อมูลนะครับ การตรวจสอบในเรื่องของความสมบูรณ์ความชัดเจนนะและความสอดคล้อง นะครับการปฏิบัติเมื่อข้อมูลไม่ถูกต้องเองก็มีการตรวจสอบข้อมูลและการเลือกข้อมูลนะครับ การแยกประเภทข้อมูลหรือ data diversification นะครับเพื่อทำให้เกิดความชัดเจนของข้อมูลนะครับที่ได้รับที่มีการจำแนกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่นะครับ ซึ่งสามารถอธิบายได้ในเชิงลักษณะของเชิงคุณภาพนะครับ ซึ่งปัจจัยที่ควรพิจารณานะครับ ก็มีเรื่องของความสอดคล้องของวัตถุประสงค์นะครับ การจัดประเภทของข้อมูลไม่เกิดความซ้ำซ้อน ข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ ต้องเหมาะสมกับจำนวนข้อมูลแล้วก็เรื่องของตารางจัดการนับ การบันทึกข้อมูลนะครับหรือ tabulation ก็เป็นการจัดข้อมูลนะครับเอามาเป็นหมวดหมู่โดย มีการจัดเรียงตามหัวข้อนะครับตามแบบถามที่มีการแจ้งนับ แล้วก็มีเรื่องของการแจ้งนับเรียบร้อย การลงรหัสข้อมูลนะครับในกรณีที่ข้อมูลมีจำนวนมากนะครับจำเป็นต้องมีการลงรหัสข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆก็ต้องมีการสร้างเป็น coding นะครับเพื่อทำให้มีการลงรหัสข้อมูลไว้นะครับแล้วก็แปลงคำตอบนะครับที่อยู่รับโค้ดนะครับเพื่อทำสามารถลงข้อมูลได้นะครับโดยมีองค์ประกอบคือ การเรียงลำดับตามคำถามนะครับเรียงลำดับตามตัวแปร การใช้ตัวแปรรหัสของคำถามหรือคำตอบนะครับ จำนวนสดำนะครับหรือข้อคอลัมน์นะครับหรือจำนวน รูปแบบนะครับของตำแหน่งต่างๆนะครับการประมวลผลของข้อมูลคอมพิวเตอร์เองวิธีการประมวลข้อมูลคอมพิวเตอร์เองเราก็ใช้โปรแกรมนะครับที่ใช้ในการประมวลผลนะครับถ้าเป็นโปรแกรมตารางหรือ spreadsheet ก็เลยใช้ Excel นะครับถ้าเป็นลักษณะของการจัดการทางข้อมูลนะครับ Data Management ก็ Microsoft Office Access นะครับนะการใช้ประมวลผลในข้อความหรือ Word Processing ก็คือโปรแกรมพิมพ์งานนะครับโปรแกรม Word ส่วนโปรแกรมสำเร็จรูปที่ใช้นะครับในเรื่องของการวิเคราะห์งานนะครับหรือที่เรารู้จักกันดีนะครับเช่นโปรแกรม SPSS นะครับ Statistics Package for Social Science ก็สามารถบันทึกข้อมูลได้โดยที่มีการ บันทึกข้อมูลนะครับโดยลงรหัสก่อน